สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube M Channel ครับ แล้วก็สวัสดีไปทางเพจ Facebook นะครับ M ส.เจริญการช่างนะครับ วันนี้นะครับรอบจัดส่งคราดติดผานรถไถนะครับ เป็นรุ่น คูบูต้านะครับ คูบูต้า50แรงนะครับ1ตัวนะครับผม ลูกค้าอยู่ จังหวัดลำพูนนะครับ จังหวัดลำพูนนะครับโอนตังมาชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางร้านเราจัดส่งเป็นขนส่งไปรษณีย์นะครับผม แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น รถ ยันมานะครับ51แรงนะครับ อยู่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ทางร้านเอ็ม ส.เจริญการช่างก็นะครับทำการจัดส่งสินค้าให้แล้วนะครับ แล้วก็มีอีกลูกค้าอีก2ท่านนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังขึ้นงานอยู่นะครับ ต้องขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับ ที่ทำการชำระเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มั่นใจเชื่อใจในแบรนด์สินค้าของเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับผม วันนี้ก็จะส่งอีก2เจ้า แล้วก็มีบนรถอีกครับ นู่นบนรถเราจะไปอยู่ส่งที่อุดรธานีนะครับ อุดรธานีเนี่ยเป็นรุ่นใหญ่นะครับ ผม70แรงนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูงานว่า70แรง ขามันจะเป็นแบบเหมือนเหล็กกล่องนะครับเหล็กจะเป็นแบบอีกรุ่นหนึ่งของคูบูต้านะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนรุ่นปกตินะครับผมแดดค่อนข้างแรงนะครับ ครับผมตัวนี้ก็เราจะส่งไปทั้งหมด2ตัวนะครับเดี๋ยวไปดูบนรถนะครับ แล้วก็มีลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่โทรมาสอบถามผมนะครับว่า คุณแม่นะครับแกอยู่อำเภอ น่าจะอยู่สารคามนี่แหละครับแกไปสั่งคาดนะครับ เป็นรุ่นรถไถ70แรงนะครับ ซึ่ง สั่งมาแล้วใช้งานแล้วมัน กดไม่ดีนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขา ตั้ง center คาดยังไงนะครับ นี่ถ้าเป็นตัวใหญ่ของผมจะขนาดนี้เลย ครับ ดูเหล็กตัวนี้นะครับ เหล็กตัวนี้ตัว รถใหญ่นะครับ70แรงนะครับ ตัวนี้50แรงนะครับ เหล็กจะไม่เหมือนกันนะครับ การรับแรงโหลดของรถแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเรามาทำแบบว่าเหล็ก รถคันเล็ก แต่ว่าเรามาทำคาดใหญ่ครับ มันจะทำให้ลูกค้า ใช้รถได้ไม่นานนะครับ ใช้รถได้แป๊บเดียวก็ทำให้ เกิดปัญหาว่าหางตกนะครับ หางตกแล้วก็ อาจจะเกิดปัญหาตามมาในระยะยาวนะครับ เราต้องคำนวณในส่วนของการรับแรงโหลดของรถแต่ละรุ่นให้ดีนะครับแล้วก็เรื่องในส่วนของคุณแม่นะครับ ที่โทรมาปรึกษาผมเมื่อวานนะครับว่า แกไปสั่งคาดนะครับ แล้วมันใช้งานได้ไม่ดีนะครับ มันไม่กดนะครับ ผมไม่กด ผมก็ไม่แน่ใจว่า เขาตั้ง center คาดยังไง ถ้าผมก็จะตั้งตามใบผานนะครับ ถ้ารถ70แรงก็ใบผานก็จะอยู่ที่26นิ้วนะครับ ผมก็จะตั้งขาระยะให้มันอยู่ใน มาตรฐานของผานไถนะครับ ซึ่งผมทำมาเยอะแล้วนะครับ ผมทำมาเยอะแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ คุณแม่แกก็เลยจะปรึกษาว่าจะแก้ได้ไหมนะครับ ถ้าแก้นะครับ ถ้าแก้ก็คือ ขาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาตั้งเท่าไหร่ ผมไม่แน่ใจว่าเขาตั้งขามันเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าแก้เราก็ต้องเลาะทิ้งหมดนะครับ ขาใช้ไม่ได้เลย ครับ ใช้ไม่ได้แล้วก็เหล็กตัวนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าเขา slope แบบของผมหรือเปล่านะครับ เพื่อจะให้องศามันได้ในการไถออกไปนะครับ ผมเนาะ แกจะส่งรูปมาแต่ว่าแกก็โทรมาปรึกษาเฉยๆนะครับ ว่าแกอยากจะให้ผมเอามาแก้ไขให้หน่อยนะครับ ผมก็เลยบอกแกว่าผมไม่รับปากว่าจะแก้ได้หรือเปล่านะ เพราะว่า ถ้าแก้มันก็ต้อง ขึ้นใหม่ทั้งหมดนะขาเนาะถ้าขามันไม่ได้ไถยังไงก็ไม่กดครับเนาะ แกก็บอกว่าเจอผมช้าไปนะครับ ถ้าเจอผมเร็วกว่านี้ก็จะจบเลย แกบอกงี้จบเลยก็แกไปเสียเงินแก้ก็ครั้งละ 1,000 บาทนะครับ ช่างเขาเก็บครั้งละ 1,000 บาทในการแก้งานของเขานะครับ ผมก็งงว่าเขาจะเก็บตังค์ทำไม ในเมื่อเขาทำงานมาแล้วมันใช้งานไม่ดีเนาะ ผมก็คุยกับแม่เมื่อวานแกก็มาพูดด้วยนะครับโทรมา ช่วงประมาณช่วงเย็นแล้ว ผมก็พักผ่อนแล้วตอนนั้นเนาะแต่ว่าผมก็ให้รายละเอียดแกไปว่าให้ส่งรูปส่งอะไร add ไลน์มานะครับเผื่อผมแก้ได้ผมก็จะแก้ให้นะครับแต่ส่วนมากถ้าแก้ มันจะ ของเดิมมันจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับเนาะ ของเดิมจะไม่ได้ใช้เพราะว่ามันคนสินค้ามันคนละแบรนด์คนละแบบนะครับ น่าจะคนละแบบเลยแหละผมดูจากที่แกพูดบอกว่าแกไปแก้2 ครั้งแล้วมันไม่จบนะครับ เนาะก็ฝากเอาไว้นะครับ ใครที่สนใจคราดติดผานรถไถตรงรุ่นนะครับเอ็ม ส.เจริญการช่างก็โทรมาที่เบอร์ 0887478136 นะครับช่างเอ็มหรือจะ add ไลน์มาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ในส่วนของการจัดส่งนุ่น ไปรษณีย์ครับ ผมจัดส่งลูกค้ารอ1 อาทิตย์นะครับ งาน2ตัวนั้นเนาะแกโอนเงินมาคุยกับผมแป๊บเดียวโอนเงินมาจ่ายเรียบร้อยเลย ผมก็ขึ้นงานให้ตามคิวนะครับ ตอนนี้ก็จะมีสต็อกอยู่นะครับ เป็นรุ่น50แรง รุ่น40แรง แล้วก็เป็นรุ่น Ford นะครับ Ford รุ่น Ford ผาน CMT 7 ใบ แล้วก็เป็นตัว ของ70แรง 60แรงผมก็มีนะครับในตัวส่วนสต็อกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังขึ้นงานในส่วนของ32แรงนะครับ32แรงก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ใครมีรถ32แรงก็สามารถใช้ได้เลยตรงรุ่นเลยนะครับผมเนาะ70แรง40แรง50แรงก็สามารถใช้ได้เลยนะครับเนาะคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ใครที่สนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0887478136 นะครับช่างเอ็ม ส.เจริญการช่างหรือจะ add ไลน์มาสอบถามก็ได้เนี่ยเราไปอุดรกันครับ2ตัวนี้ไปอุดรกันนะครับต้องขอบคุณลูกค้ามากที่ไว้วางใจนะครับคุณพ่อเสร็จนาแล้วแต่ว่าจะสั่งไว้ปีหน้าก็คือสั่งเลยนะครับไม่รอช้าเพราะว่าปีหน้าเดี๋ยวคิวเยอะแกบอกคิวเยอะเดี๋ยวจะรอนานถึงเวลาใช้ก็ได้ใช้เลยนะครับเนาะ ก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะครับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากครับสวัสดีครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ